สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะฮะจะเป็นคลิปตอบคำถามเพื่อนนัก DIY นะฮะที่คอมเมนต์สอบถามเข้ามานะครับว่าขอให้ชี้จุดต่อซับแยกใน GEMAUDIO สองจุดหนึ่ง ให้หน่อยนะฮะเนื้อหาในคลิปนี้ก็เลยจะเป็นการ modify ต่อซับแยกให้กับแอมป์จิ๋ว GEMAUDIO บอร์ดแท้นะฮะบอร์ดแอมป์จิ๋วจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมแนะนำการต่อใช้งานแอมป์จิ๋วระบบ สองจุดหนึ่ง Channel ให้เพื่อนนัก DIY และแอมป์จิ๋วที่จะมาต่อใช้งานพ่วงในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นแอมป์ตระกูลเดียวกันนะครับนั่นก็คือ GEMAUDIO ร้อย วัตต์ขับซับแบบ mono นะครับเพื่อนๆอยากจะประกอบลงตู้นะฮะและก็อยากจะแยกขับลำโพงซับคู่ก็สามารถดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะแบ่งเนื้อหาออกเป็น สาม หัวข้อนะฮะหัวข้อที่ หนึ่ง ก็จะชี้จุด modify ต่อสัญญาณ sub out นะครับหัวข้อที่ สอง จะแนะนำวงจรการต่อใช้งานแอมทั้งสองบอร์ดและหัวข้อที่ สาม ก็จะแนะนำการต่อใช้งานจริงนะครับจุดต่อสัญญาณ subwoofer out นะฮะจะอยู่ในส่วนของ ไอ ซี Op Amp ภาค subwoofer นะครับตอนนี้จะเป็น ไอ ซี เบอร์ ที แอล ศูนย์เจ็ดสอง เราจะต่อออกจากขา output ของตัว Op Amp นะครับสำหรับ ไอ ซี Op Amp เขาจะมี output หนึ่ง และ output สอง นะครับอยู่ในบอร์ดเนี่ยเขาจะใช้ทั้งสอง output นะต่อไปเข้ากับ ไอ ซี ภาคขยาย class D ที่อยู่ตรงใต้แผ่นระบายความร้อนนะครับเดี๋ยวต้องถอดแผ่นระบายความร้อนออกมาก่อนนะครับจะได้บัดกรีง่ายๆแล้วก็ผมจะไล่สัญญาณให้ดูนะครับเพื่อเป็นความรู้เบื้องต้นนะครับสัญญาณซับวูเฟอร์จะออกจาก ไอ ซี Op Amp ขา หนึ่ง และขา เจ็ด นะครับขา หนึ่ง จะเป็น output หนึ่ง นะครับแล้วก็ขา เจ็ด จะเป็น output สอง ซึ่งอยู่ในบอร์ดเนี่ยเขาจะต่อสองขานี่ออกไปเข้า ไอ ซี ภาคขยาย class D นะการ modify ต่อสายสัญญาณในคลิปนี้นะฮะผมจะต่อออกจากลายวงจรที่ขาหนึ่งมาหา อาร์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์มนะครับผมจะขึ้น Data Sheet ของตัว ไอ ซี กับตัว ไอ ซี ที่อยู่ในบอร์ดนะครับขาหนึ่งจะอยู่ขวามือนะฮะที่มองเห็นอยู่ตอนนี้นะสัญญาณจะออกมาจากขาหนึ่งผ่าน อาร์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์มที่ผมกากบาทนะครับแล้วก็จะมาผ่าน capa นะครับก่อนที่จะมาเข้า ไอ ซี ขาสี่ ที พี เอ สามหนึ่งหนึ่งหก ดี สอง ซึ่งเป็นขา Input R ด้านบวกนะครับสัญญาณ sub out ก็ต่อออกจากจุดนี้นะฮะจุดกากบาทนะครับเอาไปแค่ channel เดียวนะครับเพราะว่า sub out เราก็จะขับแค่ mono เท่านั้นนะครับการ modify สายสัญญาณนะฮะฝั่งหนึ่งจะเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลตัวผู้นะครับสัญญาณ อาร์ แอล เนี่ยเราจะจำกันนะฮะเป็นสายสีแดงที่ขึ้นอยู่ตามรูปนะครับสายสีดำเราก็ต่อ ground ออกมาได้เลยนะครับเราก็จะได้สองเส้นนะครับ ground กับสัญญาณนะฮะ เทคนิคการบัดกรีนะฮะทำการเติมตะกั่วในจุดที่เราจะต่อสายนะครับ จุดนี้นะฮะจะเป็นจุดต่อสาย ground สัญญาณนะครับ ก็ตามตำแหน่งที่ผม บัดกรีเลยนะครับ เริ่มต้นที่สายสัญญาณ Subwoofer Audio out นะครับก็บัดกรีในตำแหน่ง อาร์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์มนะครับที่ออกมาจากขาหนึ่งนะครับนี่นะฮะเสร็จแล้วนะครับสายเส้นต่อไปนะฮะก็คือ ground ของสัญญาณนะครับก็บัดกรีตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับ นี่นะฮะเสร็จแล้วนะครับ ต่อสายครบ สอง เส้นเราก็จะได้สัญญาณ Subwoofer Audio Out ไปเข้ากับแอมป์จิ๋วขับซับ Modify ของเราแล้วนะฮะ และปลายสายอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลตัวผู้ เราก็นำไปเสียบเข้ากับ แอมป์ขับซับที่เราเตรียมไว้นะครับ ต่อสายเสร็จแล้วก็ทำการประกอบแผ่นระบายความร้อนกลับไปเหมือนเดิมนะครับ เวลาใช้งานเราก็นำแค่แจ็คนะครับเสียบเข้าไปใน เอ ยู เอ็กซ์ in ของบอร์ดแอมป์ขับซับได้เลยนะครับ และหัวข้อต่อไปนะฮะมาดูวงจรการต่อสายใช้งานทั้งแหล่งจ่ายไฟ และก็การต่อลำโพงนะครับ ซึ่งบอร์ดนี้จะใช้ไฟเลี้ยงเท่ากันนะฮะก็คือ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ไฟเลี้ยงวงจรเริ่มต้นจากแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ สิบสอง แอมป์อาวร์ สายดำแดงจากแบตต่อมาหาแจ็ค DC ชาร์จต่อสายสีแดงขั้วบวกจากแจ็ค DC ชาร์จมาหา main switch on off ต่อสายสีแดงจากขั้วบวกของโมดูลวัดแบตมาหาขา on ของ main switch สายสีแดงจากโมดูลวัดแบตมาหาขั้วลบของแจ็ค DC ชาร์จต่อสายสีแดงไฟบวกจากขา on ของ main switch มาเข้า DC บวกของแอมป์จิ๋ว สองจุดหนึ่ง Channel สายสีดำต่อตรงจากขั้วลบของแจ็ค DC ชาร์จมาเข้า DC ลบของแอมป์จิ๋ว สองจุดหนึ่ง Channel สายแดงไฟบวกชุดที่ สอง ต่อออกจากขา on ของ main switch มาเข้าแอมป์จิ๋วขับซับ GEMAUDIO ร้อย วัตต์ที่ DC บวก สายสีดำจากขั้วลบของแจ็ค DC ชาร์จมาเข้าแอมป์จิ๋วขับซับ DC ลบลำโพงซับตัวที่ หนึ่ง ต่อเข้ากับแอมป์จิ๋ว สองจุดหนึ่ง Channel ต่อลำโพงกลางแหลมเข้า Channel อาร์ แอล ซ้ายขวาของแอมป์ สองจุดหนึ่ง Channel ลำโพงเสียงกลางขนานกับเสียงแหลม และคู่บวกของลำโพงเสียงแหลมต่อผ่าน capa สามจุดสาม ไมโคร ห้าสิบ โวลต์สำหรับสเปคของลำโพงกลางแหลมอย่าให้ต่ำกว่า สี่ โอห์มและซับเบสอย่าให้ต่ำกว่า สอง โอห์มและลำโพงซับตัวที่ สอง ต่อเข้ากับแอมป์จิ๋วขับซับแยก Modify และทำการเชื่อมต่อสายสัญญาณซับเอา Modify ไปหาบอร์ดซับแยก ทำการต่ออุปกรณ์ทั้งหมดตามวงจรที่แนะนำก่อนหน้านี้นะครับ มาดูในส่วนของแอมป์ สองจุดหนึ่ง Channel นะครับลำโพงกลางแหลมซ้ายขวาก็ต่อตามสเปควงจรที่ผมแนะนำนะครับ นี่นะก็คือ สี่จุดห้า นิ้ว ห้าสิบ วัตต์ สี่ โอห์มนะครับแหลม เอช เค สอง นิ้ว ยี่สิบ วัตต์ สี่ โอห์มนะครับตู้ซับของบอร์ด สองจุดหนึ่ง ก็ impedance ที่ สอง โอห์มนะครับ สายสัญญาณผมก็ทำการเสียบไว้แล้วนะฮะบอร์ดขับซับเนี่ยจะต่อกับ หกจุดห้า นิ้ว สอง โอห์ม สามร้อยห้าสิบ วัตต์เป็นตู้ band pass นะฮะจริงๆแล้วลำโพงซับทั้งสองบอร์ดเนี่ยเราใช้ขนาดเดียวกันสเปคเดียวกันได้นะครับไฟเลี้ยงก็ต่อตามวงจรนะฮะก็ต่อทั้งหมดนะครับคู่บวกจากแบตไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยก็จะมาผ่าน main switch on off นะครับ ตัดต่อไฟเลี้ยงทั้งสองบอร์ดนะครับ และก็ตัดต่อโมดูลวัดแบตด้วยนะครับนี่นะฮะ ส่วนแจ็ค DC ชาร์จก็จะต่อขนานออกมาเลยนะฮะไม่ได้ผ่านสวิตช์ นอกนั้นเราผ่านสวิตช์หมดนะครับ และสายสีดำขั้วลบของแบตก็ต่อตรงเข้ากับทุกบอร์ดได้เลยว่าไฟเลี้ยงอยู่ที่
สังเกต
ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ และปุ่มปรับต่างๆนะฮะผมก็จะปรับไว้ที่กลางทั้งหมดนะครับของ สองจุดหนึ่ง Channel บอร์ดขับซับผมก็จะตั้งไว้ตรงกลางนะครับสำหรับ Frequency ต่อไปเดี๋ยวจะทำการป้อนไฟทดสอบนะครับ เปิดสวิตช์ main ครับ นี่นะฮะ ดูที่โมดูลวัดแบตนะครับตอนนี้จะอ่านค่าได้อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเก้า นะครับเวลาเราเปิดสวิตช์เนี่ยจะไม่มีเสียงตุ๊บนะครับ ถ้าเป็นบอร์ดแท้เนี่ยจะไม่มีปัญหาในเรื่องเสียงตุ๊บนะครับ เริ่มทดสอบที่บอร์ด GEMAUDIO สองจุดหนึ่ง ก่อนนะครับ บอร์ด sub ยังไม่ได้เปิดเสียงนะฮะ ตอนนี้ผมปรับแต่งเสียงเฉพาะตัว GEMAUDIO สองจุดหนึ่ง เท่านั้นนะฮะเดี๋ยวต่อไปก็จะทำการทดสอบ Power Sub GEMAUDIO หนึ่งร้อย วัตต์ sub แยกนะครับ อ่าเดี๋ยวจะเพิ่ม volume ขึ้นนะครับสังเกตหน้าดอกลำโพงนะฮะ ก็จะเริ่มมีการขยับนะครับผมจะค่อยๆปรับ volume ขึ้นนะครับ อ่า frequency ผมปรับไว้ครึ่งหนึ่งนะฮะ และเวลาเราปิดเครื่องนะครับแล้วก็เปิดเครื่องนะครับก็ไม่มีปัญหา เรื่องเสียงตุ๊บนะครับ เพราะว่าบอร์ดแท้เนี่ยเขาจะแก้ปัญหาจุดนี้มาแล้วนะครับไม่เหมือนกับบอร์ดเทียบนะฮะจะมีปัญหาเรื่องเสียงตุ๊บนะครับ ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับแนวทางการต่อ Subwoofer Audio Out ออกจากแอมป์จิ๋ว GEMAUDIO สองจุดหนึ่ง Channel นะหวังว่าคลิปคงเป็นประโยชน์เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนนัก ดี ไอ วาย นะครับซึ่งผมจะให้ที่ไปที่มานะฮะว่าเราต่อออกจากจุดไหนนะครับ การไล่สัญญาณและก็วงจรการต่อใช้งานแล้วก็การทดสอบการใช้งานจริงนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ